สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันกับผัดผักบุ้งยามเช้านะคะ ไม่มีอะไรมาก เช้าเช้ามาผัดผักบุ้งนี่เอาผักบุ้งไปหั่นและล้างน้ำทำความสะอาดนะคะ
มึงก็ไม่ต้องถ่ายหน้ากูหรอก
อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมด้วย แล้วก็มีพริกนะคะ ทุบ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 มันลงไปนะคะ ให้มันแหลกๆนิดนึง แล้วก็สับนะคะ ให้ละเอียดนิดนึงนะคะ จากนั้น เดี๋ยวเราก็จะนำไปผัดกัน เช้าเช้ามาคิดอะไรไม่ออกก็ผัดผักบุ้งจ้า ราคาไม่สูงแถมยังอร่อยนะ อันนี้เราก็ตั้งเตานะคะ ใส่น้ำมันหมูนะคะ ที่เราเจียวนะคะ นี่ ถ้าใครไม่มีน้ำมันพืชก็เอาหมูไปเจียว แล้วก็จะได้น้ำมันแบบนี้ ใส่พริกใส่กระเทียมลงไป ผัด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  อย่าให้ไหม้นะคะ แล้วเราก็ใส่ผักบุ้งที่เราล้างเมื่อกี้ลงไปนะแล้วก็ผัดนะคะ สักนิดนึง คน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 แล้วเราก็ปรุงค่ะ ปรุงตามชอบได้เลยนะคะ หลักๆก็จะมี เต้าเจี้ยว ซอสหอย รสดี ชูรสจะใส่หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ใครอยาก เอ่อ จะใส่น้ำปลาด้วยก็ได้ค่ะ แต่ว่าของเราไม่ใส่นะคะ เพราะว่ามันเค็มแล้ว <laughs> นี่หน้าตาของผัดผักบุ้งนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย น่ากินไหม?